สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวสกินแคร์ให้ชมกันค่ะ เป็นแบรนด์ของพี่วุ้นเส้น ซึ่งบอกก่อนเลยว่าเราเคยเจอเขาตัวจริง อันนี้แอบเมาส์ เป็นผู้หญิงที่แบบออร่าหน้าเด้งมากๆ แล้วหน้าคือแบบเล็กมาก ถ่ายรูปด้วยแล้วแบบเออเราไม่ได้ไปถ่ายรูปด้วยจริงๆอ่ะ ก็คือด้วยอาชีพการงานของเขาก็เข้าใจว่าเขาต้องดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็เลยมาทำเป็นสกินแคร์ของตัวเองที่เป็นการทำเองจริง นั่นหมายความว่าเขาลงทุนเองแล้วก็มีการวิจัยค้นคว้าจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แค่มาเป็นพรีเซนเตอร์ถือขวดถ่ายรูปอะค่ะ โดยเขาบอกว่าสกินแคร์ตัวเนี้ยเขาทำการค้นคว้าอยู่กว่า สอง ปีจนออกมาเป็นสิ่งนี้นะคะ เอสเซนน้ำโสมชื่อแบรนด์ว่าเซวาค่ะ หน้าตามีความแบบหรูหราไฮโซนะคะ อันนี้คือกล่องของเขาจะเป็นแบบแดงด้านนะคะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่า made in Korea คือทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเกาหลี ไม่ได้แบบผสมเกาหลีแล้วมาแพ็คที่ไทยแต่อย่างใดนะคะ ที่กล่องเนี่ยก็จะเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยค่ะ การที่เขาเป็น made in Korea แบบเต็มรูปแบบก็คือผลิตที่นู่นบรรจุภัณฑ์ที่นู่นก็ทำให้เรามั่นใจในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นนะคะ คุณสมบัติหลักของตัวน้ำโสมเซวาตัวนี้นะคะ คือเขาจะช่วยในเรื่องการกระชับรูขุมขนเราทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ lifting ใบหน้านะคะ คือกระชับผิวหน้าที่มีเรื่องของความหย่อนคล้อยแห้งกร้านดูมีริ้วรอยเนี่ยทำให้ผิวมันดูเด็กลงนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะอยู่ในขั้นตอนการเป็น essence หรือที่เราชอบเรียกกันว่าน้ำตบนะคะ น้ำตบเนี่ยเราจะใช้เป็นขั้นตอนแรกหลังการล้างหน้านะคะ คือล้างหน้าเสร็จเนี่ยก็ใช้ตัว essence เนี่ยตบๆลงไปบนผิวเราเลย ส่วนผสมหลักของน้ำโสมเซวานะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากสารสกัดธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อดีจึงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้ว่าจะเป็นผิวแพ้ระคายเคืองง่ายก็ตาม มาดูลักษณะเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะ ขวดเขาเนี่ยจะมาเป็นแพ็กเกจแบบทึบแสงแบบนี้ ซึ่งมันดีมากไม่ต้องกังวลว่ามันจะโดนแสงแดดทำร้ายนะคะ ลักษณะของเขาข้างในจะเป็นแบบหัวปั๊มใช้งานได้ง่ายมากค่ะ เมื่อปั๊มเนื้อออกมานะคะปึ๊บจะเห็นเนื้อเป็นสีออกแบบน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเขาใช้สารสกัดจากโสมแดงนั่นเอง แล้วก็เนื้อของเขาอะค่ะจะเป็น essence เนื้อน้ำพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวไปบนผิวนะคะก็กลิ่นโสมของเขาอะพอทาไปแป๊บนึงอะมันก็จะค่อยๆแบบจางแล้วก็ค่อยๆเบาลงละ ตัวนี้นะคะเนื้อของเขามันจะเกลี่ยง่ายมากเห็นปะซึมหมดแล้วนะคะ แล้วก็ texture ตัวเนี้ยถ้าถามทรายเทียบกับความเป็น essence น้ำตบนะ ไม่เหลวมาก ไม่ใช่ essence ที่แบบเหลวเป็นน้ำใสขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้มีความข้นมากค่ะ คือมันมีความหนึบขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนิดนึงนะคะ แล้วพอทาไปเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันซึมผิวได้หมด แต่ว่าบนผิวอะค่ะ จะ feel แบบเหลือความชุ่มชื่นอยู่จับแล้วผิวมันจะมีความแบบนุ่มมากขึ้น แล้วพอลองเทียบดูนะ ด้านที่ทากับไม่ทาค่ะ ด้านที่ทาเห็นปะผิวมันจะดูแบบมีความฉ่ำๆมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเงาแบบทำให้ดูมันอะส่วนด้านที่ไม่ทามันก็จะดูแบบแห้งๆกว่า ลองลูบจับเนี่ยเทียบได้เลยว่าข้างที่ทานุ่มขึ้นกว่ามากค่ะ ขั้นตอนการใช้ essence น้ำโสมเราจะใช้เป็น step แรกหลังการล้างหน้านะคะ ปริมาณที่ใช้อันนี้ตามชอบนะ ส่วนตัวไซผิวแห้งจะใช้ที่ประมาณ สองถึงสาม ปั๊มค่ะ ถ้าใครผิวมันก็อาจจะลดปริมาณลงนิดนึงนะคะ เมื่อกดออกมาแล้วเนี่ยเซทำการกระจายเนื้อให้ทั่วสองฝ่ามือก่อน แล้วทำการลูบลงไปให้ทั่วผิวหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่อยมาเริ่มขั้นตอนการตบกันนะคะ ซึ่งเราจะตบเข้าไปที่ผิวแค่เบาๆพอนะคะ และเมื่อตบทั่วหน้าแล้วอย่าลืมนะคะ ที่ลำคอก็จำเป็นเช่นเดียวกัน เพราะเป็นจุดที่เกิดริ้วรอยง่ายเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราตบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองสังเกตผิวดูค่ะ จะรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื่นมากขึ้น แล้วก็ texture ผิวจะมีความหยุ่นเด้งมากขึ้นนะคะ ซึ่งส่วนตัวไซสำหรับผิวแห้งไซถือว่าเป็น essence ที่เติมความชุ่มชื่นได้โอเคมากเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกมัน แต่ว่ามันจะเหลือความหนึบผิวอยู่แบบเล็กน้อยค่ะ หลังจากใช้น้ำโสมเซวาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถทาเซรั่มมอยเจอไรเซอร์กันแดดอะไรของเราได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับใครที่งงงเรื่องการเรียงลำดับการทาสกินแคร์จำง่ายๆ เหลวกว่าทาก่อนแค่นั้นเองนะคะ คือคิดตามหลักง่ายๆเลย ถ้าเราทาตัวข้นๆลงไปก่อนอะสิ่งที่เหลวมันก็ไม่สามารถซึมผ่านตัวข้นลงไปได้ หลักการจึงมีแค่นี้เองค่ะ